มื้อนี้มาหาคุณแม่สุนีอีกรอบสองรอบสามแล้วล่ะ หลายเทื่อแล้วล่ะ มากับท่านด็อกเตอร์ ท่านอาจารย์เจริญชัย มื้อนี้ก็เลยบ่ได้มาผู้เดียว เพิ่นเว้าเรื่องว่าหมอลำกลอนเนี่ย หมอลำกลอนจะมีลำอยู่สามลักษณะ ก็คือลำทางสั้น สอง ลำทางยาว สาม ลำเต้ย เต้ยนี่บ่มีทางเต้ยเด้ แล้วคนก็สิลำทางเต้ย ไม่ใช่ มีแต่ลำทางสั้น ลำทางยาว แล้วก็ลำเต้ย บาดนี้ลำทางสั้น ระหว่างทำนองอุบล ทำนองอันพุทไธสงขอนแก่นจะได้ชัด ทำนองอันอุบลนี่ก็สิไปซ่าๆ เนาะแม่เนาะ ทางเฮานี่ก็มันสิจัดจัดจัดไป แต่ว่าลำทางยาวนี่เปิดรับความอ่อนซ้อน ลำแล้วเกิดความอ่อนซ้อน คิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่ หรือลำลาก่อนที่จากกัน ใช้อารมณ์โศก อารมณ์สุขสันต์รำพันให้คิดถึงกัน หรือให้คิดถึงพ่อถึงแม่ ให้แม่สุนีนี่เว้าเรื่องอันหยังก็ลำทางยาว อ่อนซ้อนพ่ออ่อนซ้อนแม่ คิดฮอดพ่อแม่ จั่งให้ฟังจะมันคือกันบ่กับอันทำนองอุบลนี่หยัง มันสิแตกต่างกันบ่ ลำทางยาวเฮา บ้านเฮาเขาเอิ้นว่าอ่านหยังก่อ
อ่านหนังสือ
เออ อ่านหนังสือนั่นน่ะ ว่าอ่านหนังสือให้ฟังกันน่ะ มันว่าจั่งใด ทำนองอีแม่เนี่ย อันคันหินหาพ่อหาแม่ อาว่าลองเบิ่ง
โอ้ อยากฟังลำลอง
ลำลองครับ
ผู้ใดลำขึ้นก็หำฮ้อนนำตั้งแต่ผู้บ่าวผู้สาว หำฮ้อนนำแต่กันว่าติ
ครับ
พ่อแม่คือบ่เว้าหาว่าติ ผู้เลี้ยงมาพาใหญ่ติ
เออ
ผู้ใดลำขึ้นเพราะว่าฟังเสียงฟ้าหำฮ้อง เปิดป่องประตูไข เพิ่นว่าติ
เออ
มื้อนี้มาลำให้ศรัทธาไทยเฒ่าพ่อ มาพ้อสายชิดมักแต่บ่ได้ พ้อไกลข้างว่าห่างกัน ซั่นตั๋วผู้ใด
เออ เออ
บ้านอยู่คนละสัน เพราะมันห่างคนละทาง นางก็อยู่ไปพ้อนาง พี่ก็อยู่ไปพ้อพี่ ซั่นตั๋วผู้ใดลำ
เออ ลำขึ้นก็ไปแต่หา
วาสนาของเฮาได้นำเน่านำจอง ให้หมอลำได้เจ้าเป็นผัวซ้อนแน่กะไค เอิงเอย ไปซั่นตั๋ว
เออ
พากันว่าไปหำฮ้อนนำตะกัน บัดพ่อเลี้ยง พ่อแม่เลี้ยงมานั่นนะ บ่เว้าหาจักเทื่อ
บ่เว้าหาจักเทื่อ
เว้ามาก็คือเห็นเนาะ พ่อแม่ผู้ล่วงลับดับขันธ์ไปก็จักสิเฮ็ดจั่งใด เขียนจดหมายก็จักสิเขียนไปไส โทรเลขก็จักสิโทรไปไส เอาไปเอามาก็ได้แต่หำฮ้อน
หาว่าหำฮ้อน
ฟังเสียงฟ้าหำฮ้อง เปิดป่องประตูไข ใจคะนิงมารดาผู้แพงเพียรตุ่ม สุมหมอลำทั้งค่ายทั้งหลายซ้ำพอดว่า ทางผู้หญิงปากขึ้น ทางผู้ชายปากขึ้น พอดว่าคิดฮอดน้องหล่า คะนิงสู่ผู้อยู่ไกล ทางผู้หญิงปากขึ้น เพราะว่าคิดฮอดไอ้อ้ายพี่เสน่หา อยากเป็นภรรยาว่าคู่เคียงกับอ้าย บัดพ่อแม่เพิ่นนักเลี้ยงพ่อตาย เปียงบ่ว่าจะเว้า คะนิงถึงว่าคิดฮอด ยอดมนุษย์เนรคุณมันนักสุดทอนนี้ สงวนสีตั้งแต่กันแท้นอคน เอ้ย โอ้ย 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 โอ้ โอ้ยว่านา
อืม
โอ้ยอีแม่เอ๋ยคิดเห็นข้าวแต่กี้แต่ข้าวอยู่ในประคันคิดเห็นมารดาหนักกะน่วงลงในท้องแต่ประคองมาได้10 เดือนก็ลาเหนื่อยอ่อนแห้งลงเรื่อยเรื่อยจนสิได้ออกมาส่วนว่าฉันบ่คิดฮอดหนังหน้ามันดอกทั้งชายคิดเห็นแต่บิดามารดาผู้เพียรถนอมเลี้ยงขางไฟเลี้ยงจนชิงแหงชิงแดงแดงจนเกิดตุ่มคนเพิ่นเลี้ยงแต่น้อยตัวข่อยมันขานิ่งทางพ่อแม่นี่ก็วิ่งทางเล่นหายาหาปูป่ามาแจงคำแรงบ่ไล่เว้นเว้นขึ้นเศร้าถนอมนางป้อนมัมบัดบ่เลี้ยงใหญ่แล้วขานิ่งแท่แปแต่ผู้สาวส่วนน้ำนมบ่ห่าวพอปะเลียนหายาคุณบิดามารดาแม่นเสียวผู้พาเกิงซาบ่มีได้ถึงเวลาเจ็บไข้มารดาก็อุ้มหอนอกในท่วงรูหอนไฟไหม้ก็บ่ปาน ทั้งเรายันลูกบ่สวงเศร้าเป็นกลางขึ้นเป็นกลางเว้นเราดูถนอมเลี้ยงนางบ่เชียงคำให้น้ำใจจากเที่ยว โอ้ยแม่นสิได้เป็นผัวบ่ลืมคุณพ่อแม่เลี้ยงถนอมไหวไฟนางตัวย่างหนาย่างพ่อแม่ไปหาของบ้านเดินเพิ่นขนิ่งลูกน้อยทั้งบ้านสิแอวนมมาฮอดแล้วก็อุ้มโจมจูพำโคยโอ้ยเว้ามาขนิ่งหลายผู้เพี้ยนถนอมเลี้ยงนางบ่เชียงคำให้น้ำใจจากเทือ แม่นสิได้เป็นผัวบ่ลืมคุณพ่อแม่เลี้ยง ถนอมไหว ฝ่ายนาง
อืม
เอ้ย
เออ
โอ้ ยโอ
อืม้
ยโอ้ ย
อืมนั่นนะเออนี่เดี๋ยว
ว่านา เท่านี้ล่ะ
สะอ่อนเนาะ
หำฮ้อน
ร่อมยาวหำฮ้อนหาแม่
คนเฮานี่มันสังขารบ่เที่ยงอาจารย์เอ้ยมันดักยังอยู่เรื่อยบ่มีเว้นว่าห่างกาย
อืมเออ เอ้ย อืม เออ
จังแม่นทุกข์ยากหายยามเฮาแก่สลาโลด
อืม
หลังกะขด
อืม
ฟันกะค้อนแขวบ่มีข้างบำหูตาเฮาฟางซ้ำไปใส่บ่เห็นหงบ่ว่าป้าหรือลุงแม่นจังไดกะที่เศร้าขอไว้ก็บ่ฟัง
<laughs> อืม
ตั้งแต่ยังหนุ่มแน่นเนื้อตึงหนังเต็ม
เออ
ผู้ใดเห็นก็อยากดมจูบส้มดมแก้ม
อืม
จากหน่อยนี่แนมไปดูหนังเนี่ยสิแปรปุ่นไปไหม หนังกะสิเหี่ยว
เออ
หลังกะสิขดอีกซ้ำ บักอาโหลกะสิเหี่ยว
<laughs>
พ่อปันกันนั่นละกับสายบัวตากแดด ข้างกะบันเจียวกะลอนฟันลูด
เออ
บอนเคยสวยเคยงามมีแต่แนวแปรปุ่นแจสลาไปเรื่อย
เออ เออ เอ้ยก่อนนี่ก็ม่วนเนี่ย
แม่นไผไผก็ฉันนั่นคือกันมันบ่เที่ยงเพิ่นจังว่าอนิจจาวาตสังขาราพุทธองค์บอกไว้ฟังแล้วสิหำฮอน
อืม อืม อืม
แม่นสิมีแก่แล้วเจ็บพะแลนมาหาพองเจ็บหัวพองเจ็บตาปวดหัวมัวเก้าพองว่าวัดสิมาเข้าไอ้ขะยื้อถือป่วย
อืม อืม อืม
ไอ้คอกคอกคือหมากะยื้อนี่
เออ เออ
ฮอดแล้วพ่อฮอดแล้วอีแม่เอ้ยฮอดบ้านเฮาสิอวยเขาไปผีภาษาขอไว้ก็บ่ฟัง
อืม
คนเฮานี่แม่นจังไดก็สิได้พัดพากจากความรัก
อืม
บ่ว่าเฮียนหรือซ่านให้หน้าสวนหัวผัวเมียนี่คือกันเศร้าเบาหยังก็มุดมอดเมียนนอตายแท้ว่าดังกันว่าคนเอ้ยโอ้
อืม เลยเออ
ย
เออ
โอ้
เออ ละนะ
ยโอ้
เออนี่ที่ล้ำสมัยตะกี้
ยว่านาม
<laughs> เออ
เท่านั้นตัวเนาะ
เออ
คำว่าน้ำสังขารเท่านั้นตัว
อามเลยนะเออสังขารเออ
แนวคนเฒ่ามันใจเบาเฉียดง่ายใจดีท่อบักไฟใจให้ท่อบักตุ่มเพิ่นว่า
เออ เออ <laughs>
ล้างเถาพุ่มพุ่มปล่อยกลางคืนแต่ก่อนไกลหาแต่คอมสิไล่มาให้ลูกหลาน
เออ
ล้างคนเฒ่าโลภาเว้าง่ายกินหลายกระดาปล่อยกินหน่อยก็ใส่เว้น
เออ
ล้างคนเฒ่าเอาแต่หลานไล่แต่ไกลวัดก็บ่เข้าใกล้เที่ยวเขาตั้งแต่สวน
<laughs> เออ
มันสิถือผู้ขาแล้วบัด
บัก
ล้างคนเฒ่าหัวขาวงอกจนพร
<laughs> เลี้ยงแข้งงัวอยู่นี่ละ เออ
ยังไปหอหอนเล่นสิ่งสู่เสียกสน
เออ
ล้างคนเฒ่าการงานบ่คือเพิ่นบัดว่าย่ามเข้าสวมแนวนั้นผะเลือนคน
<laughs> เออ
ล้างคนเฒ่านอนนำเมียฮอดตีสี
เออ่
ก็มีเฒ่าหลายเนาะ
เออ เออเออ
เดี๋ยวนี้มันยืนได้ผู้ลังคนน่ะ
เออ
ล้างคนเฒ่านอนนำเมียฮอดตีสี่ บุกเมียขึ้นว่าสิสี
<laughs> จัก
หาหีนั่นก็บ่เห็นโอ้ยเป็นตาหน่ายเนาะบ้านเจ้ามีบ่บ้านผู้ข่อยบ่มีเด้บ้านอื่นเพิ่นบ้านฟากมุ่น
<laughs> เออ เออ เออเออ
บุกขึ้นแล้วฮะ งมๆเศร้าๆใส่ละหีพะนะ
<laughs> เท่าหลาย
ถามเมียแม่
<laughs> เออ
ไปถามเมียว่าใส่ละ
คนคือสิหัวคักเนาะรับสมัยตะกี้เนาะ
บ่รับรู้แล้วข่อยว่า
เออ
ปากบ่ได้ร้องหัวเนาะ
เออ
เอาแต่สิตำผู้ใดได้จังมันสิตำไผแล้วเนาะ
อืมอัน
ใส่ละหีพะนะงมๆเศร้าๆเมียก็เลยจับมือมาใส่
เออ เออ เออ
งุ่มปั๊บอันนึงว่าปันงุ่มเปียวแง่ว่ะ อันนี้แม่นหยังเฒ่าพะยังว่าอีกเด้
<laughs> เออ
ปึกหลายเด้เฒ่าตะกี้
เออสมัยตะกี้บัดนี้
อันนี้แม่นหยังล่ะเฒ่า
เออ
อันนี้มันมุมมันเฒ่าหาคันชั่วหลายก็อย่าเฒ่าพะนะว่าอันนี้แม่นหยังซะเนี่ย
<laughs> เออ
อันนี้ขนมัน
เออ
อันนี้แม่นหยังสันคำดู อันนี้ลักแดนมันลักโฉนดมัน
<laughs>
ว่าข่อยมาเว้าไปทั่วแต่เฮ้ยตำรวจสิมาจับข่อยดิ
เออ
อันนี้แม่นหยังซะเนี่ย
เออ
ใส่ซั่นเขาเอิ้นว่าหีซั่น
เออ
ก็หมดนี่ล่ะ
เออ
เจ้าเว้าแฮงหลายอยากอายคนแน่
เออ
ป๊าดสมาหลายคือเชียงกฐินแต่เพิ่นว่าอีกล่ะ เป็นตานายบ่โอ้
คนก็สิหัวคักเนาะลำแต่กี้เนาะ
ยบ่รับรู้แล้ว
เออ
มันมาจังซั่นแหม
เออสมัยแต่กี้เออ
จังมันสิตำผู้ใดแน่ แนวคนเฒ่านอนนำเมียฮอดตีสี่พ่อใหญ่เอ้ยปลุกเมียขึ้นว่าสิเสียจักตายจ้อยว่าแต่
เออ เออ
พ่อใหญ่เอ้
คนคือสิเฮจนเลยนะยายแม่ไทย้
ยโอ ยเอ้
อ่า
ยเอ้ยโอ้
อืม
โอ้ยโอ้ยน่าพุ่นแล้ว
ละนา เอออ่ะ
จังไรไฟใหม่คักอยู่เด้ข่อยก็ได้
จังไล่ไฟใหม่ครับเออบ่เป็นหยังอันลำกลอนนี่มันต้องมีแบบนี้แหละ
เออ
อาจารย์ผมไปเว้าบทความเรื่องอันอัตลักษณ์หมอลำนี่อาจารย์พูดไปเลยมันเป็นรากแต่ดึกดำบรรพ์มันไม่น่าเกลียด แต่ว่าคันลำนี่เว้าเรียงหมู่นี่มันบ่น่าเกลียดมันเป็นศัพท์เขาเรียกว่าศัพท์แต่ดั้งเดิมเพิ่นว่าอาจารย์ระดับมหาลัยเพิ่นบอกผมเด้แม่
สิไปเปลี่ยนชื่อมันว่าจังไดเอาเปลี่ยนชื่อบ่ได้เด้
เออสิไปเปลี่ยนเออบ่เปลี่ยนเปลี่ยนบ่ได้เพราะว่ามันมา
คันว่าแขนก็คือแขนบ่
เออแม่น
ขาก็คือขา
มันคือมาอ้าว
สิเป็นคันหน้าก็คือหน้าตาก็คือตา
เออ อ้าว
ซั่นเด้มันเป็นจังซั่นเพราะฉะนั้นก็ตรงไปตรงมาดีกว่า
เออนั่นล่ะ ครับบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังเพิ่นบอกมาแล้วว่ามันไม่เป็นเรื่องสกปรกมันเป็นรากเหง้ารากศัพท์ของหมอลำกลอน
เออแม่น
บาดนี้เต้ยเป็นบ่สมัยตะกี้บัดมันมีลำทั้งสั้นทั้งยาวแล้วก็เต้ยเต้ยแต่สมัยแม่ลำเต้ยคือบ้านเฮาบ่
แต่กี้เนาะ
เต้ยตะกี้มันว่าจะได้แต่สมัยเป็นหมอลำแม่เต้ยแบบใด เอาสั้นๆเอาใน
มีพืชมีผักสวนครัวซั่นตัว
เออเอาว่าดู
มีพืชมีผักสวนครัวไม่ต้องไม่กลัวต่อการขัดสน
อืม
สุขใจไม่ต้องกังวล
อ๋อ
สุขใจไม่ต้องกังวลปลูกได้ทุกคนอยู่ริมรั้วบ้านจะทำอาหารจะได้ท่วงที
อืม อืม อื
ไม่ต้องไปซื้อไปหาประหยัดเงินตาไว้ให้ดีค่าตะไคร้
ม อืม
ควรมีพริกผักชีโหระพาหรือกะเพราข้านาไปซื้อไปหาเขาทำไม ปลูกพืชกินได้จะสุขสดใสมีไวตามินจะสุขสดใสมีไวตามินปลูกผักไว้ทาขัวซีนปลูกผักตำนินไว้ลวกกินกับแจวปลูกผักแพ้วไว้แต่ใส่ลับก้อยซอยใส่แม่นใส่บีดีเด้อมีผักบุ้งตูนบักฮุงหอมเปสาลาเพ
อืม อืม
แนวหอมออมแจงก็ยังได้สาหวนใจ เอาไว้ยามเฮาช่วยสิละคิดส่วนที่อยากกินซุปกันนี่แม่นบักมี
เออ
เทียนใดนั่นใส่หอมนั่นลันนานวลนาต้มสมกบยังสิได้ใส่ข้าต้มสมปลาสิได้ใส่ตะไคร้หัวสิงไข่อยู่ริมหัวอยู่ริมหัว้
โอ เตยสิเป็นท่อเพีย
ตีมาลี่ตีหยุ
โอ้ มื้อนี้ได้ความรู้หลายๆ ก็แสดงว่าลำยาวกับลำเต้ยนี่ก็คล้ายๆ กันอยู่เนาะแม่เนาะ ทำนองใดๆ ก็สั่งคล้ายกันเบิด เต้ยก็แสดงว่าสมัยเก่ากับสมัยนี้ก็เต้ย ว่าผมก็เต้ยแบบนี้ละ คล้ายๆ กันแบบนี้ละ
เต้ยจั่งซี้ล่ะ
เต้ยแบบเดียวกันเนาะ โอ้ มื้อนี้มาหาคุณแม่สุนีได้ความรู้หลายๆ อย่างหลายแนว เอาความรู้มาฝากเรื่องวาดหมอลำกลอน มีลำทั้งสั้นทั้งยาว แล้วก็ลำเต้ย มื้อนี้ก็เลยให้อีแม่เว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังเนาะ สวัสดี ขอบคุณหลายๆ ครับ